สวัสดีครับ ผมรุ่งโรจน์บุญทลักษณ์นะครับ เป็นผู้บริหารจากบริษัท เอ.เบสท์ อินเตอร์ โปรดักส์ นะครับ บริษัทเราเป็นโรงงานผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์เครื่องสำอางนะครับ ซึ่งมีทั้งแบบเป็นพลาสติก และก็ทำจากอลูมิเนียมนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับ Circular Economy นะครับ Circular Economy หรือเศรษฐกิจหมุนเวียน คือการนำทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ หรือวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิต แปรรูป หรือนำกลับมาใช้ใหม่ โดยใช้หลักการ เจ็ด อาร์ ซึ่งในที่นี้เราจะพูดเพียงแค่ สาม อาร์ ซึ่งก็คือ Reduce Reuse Recycle สมัยเด็กอ่ะ แม่เอาเศษผ้าที่ไม่ใช้แล้วมาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้า ให้พวกผมและพี่น้อง เจ็ด คนได้สวมใส่กัน ตอนนั้นยังไม่รู้หรอกครับว่ามันจะใช้งานยังไง มัน มันจะเป็นยังไงนะครับ พอตนโตขึ้นมาเนี่ย เมื่อวันหนึ่งเราต้องไปค้นเศษกระดาษจากถังขยะ ซึ่งเป็นงานของลูกสาวอะไรบางอย่างนี่แหละครับ ถึงรู้ว่าโอ้โหมันเหม็นมาก สงสารคนเก็บขยะเอามากๆนะครับ ตั้งแต่นั้นมามันจึงเป็นจุดเริ่มต้นให้ผมได้ศึกษาค้นคว้าแนวคิดเกี่ยวกับ Circular Economy หรือที่เราเรียกกันว่าเศรษฐกิจหมุนเวียน การนำแนวคิด Zero Waste มาใช้ก่อนอื่นเราก็ต้องทำขยะให้เป็นศูนย์ก่อนนะครับ แต่ก่อนที่ขยะเป็นศูนย์ได้เนี่ยเราต้องมาดูว่าเราทำ Zero Bin ก่อนได้ไหม Zero Bin คืออะไร Zero Bin คือการเก็บถังขยะเขียวๆออกให้หมดเลยนะครับ เราจะไม่มีถังเขียวๆแล้วนะครับ ต่อไปนี้เราจะมีแต่ภาชนะชนิดต่างๆนะครับ คัดแยกให้เป็นกลุ่มเป็นก้อนออกมาเลย จนไม่เหลือคำว่าขยะ พอไม่เหลือขยะเสร็จ มันจะกลายเป็นว่าเรามีแต่วัตถุดิบแล้วนะครับ เราถึงจะมาเป็นที่คำมาว่าเราจะคือ circular economy โดยเรามีการนำพลาสติกที่ใช้แล้ว เช่นแก้วกาแฟ หลอดกาแฟ นำมาแปรรูป เป็นไม้แขวนเสื้อ เป็นกระถางต้นไม้ หรือเรามีการนำขวดน้ำดื่มที่ไม่ใช้แล้วมาแปรรูป หรือที่เราเรียกว่า พี ซี อาร์ ตอนนี้เรามีการจัดการคัดแยกขยะและของเสียประเภทต่างๆ เราอยู่ในช่วงการสร้างระบบการจัดการให้แข็งแรง เรามีความคิดที่จะเผยแผ่ความรู้ความเข้าใจไปยังพนักงานและชุมชนใกล้เคียง อีกแนวคิดในอนาคตคือมีการจัดการทำโครงการร่วมกับคู่ค้า เช่น รับบรรจุภัณฑ์ที่ผ่านการใช้งานแล้วกลับคืนสู่ เอ เบส เพื่อทำการแปรรูปและผลิตเป็นบรรจุภัณฑ์ใหม่ๆ ส่งคืนลูกค้าต่อไป ด้วยความตั้งใจของผม โดยเริ่มต้นจากตัวของผมเองก่อน ที่จะทำให้ลูกหลานและครอบครัวได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อม และรณรงค์ถึงพนักงาน และเพื่อนร่วมงาน โดยให้ความรู้ความเข้าใจ ด้วยความสามารถของพวกเราทุกคน ผมเชื่อว่าเราจะสามารถช่วยกัน แม้คนละเล็กคนละน้อย ช่วยกันเก็บ ช่วยกันดูแลรักษาบ้านของเรา สังคมของเรา ประเทศของเรา และโลกของเราให้ดียิ่งขึ้นได้ มันไม่ใช่แค่คำพูดว่าเรารักโลก แต่มันคือการลงมือทำด้วยความจริงใจ เต็มใจ เพื่อช่วยกันรักษาโลกใบนี้ ให้คนรุ่นหลังที่เรารัก ได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อไปในอนาคต นี่คือปณิธานของผม